ในคลิปต่อมา เดี๋ยวเสร็จเสร็จคลิปนี้ก็ พอแล้ว เดี๋ยวจะเป็นไข้ หมายถึงผมนะไม่ใช่บัว โอ้ยเนาะ มีความสุขดีเด้เล็ดน้ำเลยนะ เออ ส้นเลยเสียงงาส้นไปพี่น้องเอ้ย เออสบายใจเด้ มันสบายใจเด้ ต้นขาเขาพี่น้องมึง เออ นอนอึงลึงลึงโอ้โหยกขาใหญ่แล้ว โอ้ โอ้ยพี่บัวสนุกไหมลูก หนุกหนานอะไรหนุกหนาน บัวบาน <laughs> เขียนว่าบัวบานสระใครสระผมเอง บัวบานเออ น่าทำตั้งนานแล้วล่ะโอ้ยทำนานอยู่ มันต้องทำใหญ่นะของลูกดิ เออ กะว่าโตไปก็ยังเล่นได้นะครับแต่คงจะ ดูอาการก่อนน่าจะปล่อยให้เล่นจนอิ่มแล้วขึ้นเองประมาณนี้นะหิวอะไรเงี้ย เพราะเขาไม่เล่นทั้งวันหรอกช้างอ่ะ อืม เฮ้ย เฮ้ยออกไปไหนลูก คนระดับเลยนะ อืมอาจิกเงี้ย เฮ้ยผมสิออกไปแล้ว หยอกหัวซื่อๆดอกไม่ได้ออกไปใส่ดอกนะ ถ้ามีโนมาด้วยนะอือ มันคงจะเป็นฟิลใหม่นะ อะไรในสระน้ำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เล่นด้วยกันในสระน้ำอย่างงี้นะ <laughs> ฟิลไหนล่ะเสือจักแล้วไว้ เออโนมาแน่ ให้โนใส่บิกินี่มันน้ำ จะได้ฟิลในสระน้ำ อาจึกโอ้ย อาจึกเลยในสระน้ำ อาจึก อาจึก เฮ้ย โอ้ น้ำกระเชาะพี่น้อง โอ้ยอุ้ย สันน้ำสัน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  สันสัน วัวบอกโอ้ยมีสันอะไรตรงนี้วะ อืม วิ่งหยอกกันในสระน้ำเยอะ เปลี่ยนบรรยากาศ โอ้ บอบอบอให้บุญเอาไปก่อน ให้บุญตมัดโซ่ฮะ พี่พายต้องมัดโซ่แล้ว งาลูกงา เออ อาจี เอ้ยมีความสุขเขาล่ะ ผมจะขึ้นไปไงนะ อืม ลูกห้างลูกแพงลูกเทวดา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้โหเว้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยบัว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  เฮ้ยไอ้เหี้ยอะตับตับอะตับตับนี่ อีหยังต่อเสียงน้ำอะตับตับพ่อเย้ จึ้ม จึ้มเอ้ยจึ้ม จึ้มจึ้ม จึ้ม จึ้ม จึ้มโอ้เปียกเวลาข่อยพี่น้อง เปียกโอ้น้ำก็เส้นมากไหม บัวเอ้ย บัวเอ้ยบัว ขออยู่ใกล้ก่อนนะ เดี๋ยวผมมีคลิปอยู่นะครับผมถ่ายคลิปไว้อยู่แต่คลิปชัดกว่าในไลฟ์สดเยอะนะ เอ้ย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 โอ้ลูกไส้คอยเล่นน้ำ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เป็นตาเหลี่ยม เอ๊ะ เอ๊ะ
การได้ เล่นน้ำที่แบบอ้วน
เอออ้วนดำ สะอนุรักษ์ของตัวเองครับ ใหญ่มากก็ลงได้นะ ลงได้นะ แต่ว่าจะเอาลงหรือเปล่าแค่นั้นเอง <laughs> จะเป็นว่าไรคนอีกละ นอกจากผูกกับกับโซ่ไว้แล้วให้เล่นไปเลยครับเอาเชือกดีกว่าโซ่อันนี้มัน ผูกกับเชือกไว้แล้วให้เล่นสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างงี้ เอ้ยโนไปไหนโนเล่นแล้วหนุนโนหนุน เออ สาบานผมเล่นจะได้ก็ได้นะสาเจ้าของนะเออมียังวะล่ะ ในน้ำนะเออ ขิงขิงโอ้ย <laughs> บอกพ่อไปจ้างเด็กเอ็นให้หน่อย เอ็นขอบสระ เออ เออกิ่งเดี๋ยวเขากิ่งเดี๋ยวเขาหมุนตัวเขาหมุนรอบดิเขาหมุนรอบดิเขาหมุนรอบ เขาหมุนรอบดิ อาจี เขาหมุนรอบดิ อาจี ไอ้ขาสีฟ้านะพี่น้อง เออเหมือนพยูนเล่นโอ้ซูมผิดซูมผิด พยูนเล่นน้ำเลยอาจีอาจี เออเขาหมุนรอบเลย เออเออ เออ เออบัวหาย อังกุสี เอ๊ะบักคิริ เฮ้ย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 พอมึงเกี่ยวได้ เออเออ เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 ลูกชายมีความสุขเว้ย ลูกชายเลยเปิดซานาแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเบิ่ง เอ้ย ไม่ชัดค่ะ ชัดไหมฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบิ่ง เออ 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 เล่นเช้าเย็นเลยไหมลูก แต่เจ๊ไพลงอ่าง หาเรื่องกันไปหาเรื่อง ดูก่อน ว่าเจ๊ไพจะลงอ่างได้ไหมนะ แต่ก็ไม่ค่อยอยากให้ลงนะ มันยังไม่เสร็จเยอะ คุมไม่ได้นะช้างโตแล้วเล่นแรงด้วย อ๋อชัดแจ๋วจ้า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย สนุกเขาแหละเออ เออ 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 เออโอ้โหเข้าเป้าเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคันตูด เดี๋ยวเล่นนี้เสร็จก็ไปฉีดยาฆ่าเหานะ ฉีดให้โนด้วย เออ โอ้ให้โนลงด้วยบัวก็ เกิดอารมณ์แล้วแม่แม่ เย้บอกเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์อู้เป่าเปียกหมด บอกว่า เปลี่ยนอารมณ์นะครับ ผมจะเล่นในน้ำ เปลี่ยนอารมณ์หนอให้น้ำหนอพี่น้อง โอ้ยเวลาเขานอนลงไปนี่น้ำนี่ขึ้นมาเต็มขอบอ่างเลย เอ๊ะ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  เฮ้ยมีความสุขเลย มีความสุขอีหลีป่ะ ได้เล่นน้ำ โนเล่นแล้วฮะ วิ่งวิ่งหนีปีดนะไม่ให้ไม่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 ให้ปีดจับ เออ ไม่อยากขึ้นนะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ใครดู เออ เอาจมน้ำตายไปแล้วนะ เออ ตัวดำนะหล่อนะเนี่ย อืม หล่อเลยนะ โอ้ เจ๊ไผ่ขอทำใจแป๊บครับ ถ้าเจ๊ไผ่ผมขอเออเออเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเออลูกพ่อเป็นไงลูก เดี๋ยวขอคิดก่อน บรรดาเจ๊เจ๊จะเอาไงเดี๋ยวขอคิดก่อน ไปลูกไป ขึ้นไปเร็ว พอแล้ว เออโอ้โห อย่าตบอย่าตบอย่าตบ เอาได้ไง โอ้ดูดูขาบัวนะ โอ้ จะดูขานะ เออ เออลูกพี่ ไอ้ น้ำเหลือเยอะครับ ไม่หมดง่ายๆนะครับ เหลือเยอะเหลือเหลือเกือบหมดไปประมาณสัก สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่รู้ เออ โอ้ พี่น้อง พอหรอวะ พอหรอวะ ป้าป้าป้า เอาเร็วป้าป้าเร็วหนาวแล้วเร็ว หัวเราเอิญเบิ้ง
มามาถอย มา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  มา ถอยหน่อยมาถอยมาถอยเออเข้ามามา
เฮ้ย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 
ถอยถอย
ลงสาแล้วเงี้ยวลงสาแล้วเฮ้ย น้ำเสียน้ำเสีย
มามามา
น้ำเสียน้ำเสียแล้วเฮ้ย
มาถอยมาถอย
น้ำเสียน้ำเสีย
มามามา
โอ้
มาเดี๋ยวมา
ลงลงลงไปจับมัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเออมามาเร็วมาเร็วมา
กี่แล้วกี่แล้ว
มาเร็วมา ไปมา มา มา มามาถอย
เออ ดูครับบัวให้บัวให้จำไหม
มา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  เร็วมาเร็วมาเร็ว ถึงบัวเร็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 ว เห็นมา ถอยมาถอยถอยมาถอยเออถอยมาถอย ถอยมาเออ
โอ้ย อุ้ยอุ้ยแซ่น้ำวะแซ่น้ำกำลังฟินเลยวะ แซ่น้ำวะ เออแซ่น้ำกำลังฟินเลยวะนะมันเย็นเย็นได้พอวะ มันเย็นเย็นได้พอวะ โอ้ เออไปลูกไปไม่มีแล้วลูกมันหนาวแล้ว โอ้น้ำหายไปประมาณครึ่งหนึ่งเอ้ยแต่เอ้ยสูน้ำสูน้ำพี่น้องสูน้ำ เอ้ยนะ ฮะ เอามาวะจะกาวะล่ะ เอาโซ่มาผูกเลยดิ ฮะ เอาผูกเลยดิเจ็บไพ่ดิ ตั้มตั้มตั้ม เอาอีหลีว่าสิเอาโซ่มาให้ โซ่โซ่เซ็นได้วะ บอสโซ่โซ่นั่นไหม โอเคนะครับก็ ดูลูกชายแล้วก็เราก็มีความสุขนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวชี้ย้ายเขาก่อน สวัสดีครับ